น้องก็อตและก็น้องริชชี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แหมผมก็มายืนพูดค้ำหัวอยู่สักพักเลย เอาไปนว่าคุณพร้อมจะทำภารกิจกับเราหรือยัง
โอเคครับพร้อมแล้วครับ
ริชชี่พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เยี่ยมมากถ้าพร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้ภารกิจกำลังจะเข้ามาในอีก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ภารกิจที่สี่ ลองให้รัก ใช้พลังแห่งรัก แต่งตัวกันและกันให้ตรงใจ หากทำได้ในเวลาที่กำหนด ถือว่าภารกิจสำเร็จ
อุ้ยไม่มีภารกิจไหนจะหวานเท่านี้แล้วเนาะ
ครับผม เป็นไงฮะพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พี่โบฮะพร้อมไหมครับ
พร้อมมากๆครับผม ถ้าทั้งสองคนพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับ ตอนนี้โต๊ะข้างหน้าในลิ้นชักจะมีแผ่นป้ายอยู่ขอให้ทั้งริชชี่และก๊อตหยิบออกมาได้เลยครับ
โอเคครับ
แหม
อืม
อย่าเพิ่งแอบดูของกันแล้วกันนะครับ
โอเคโอเคเราจะเอามาวางก่อน
หยิบออกมาก่อน ตอนนี้เราจะมีนะครับโจทย์อยู่สองชุดด้วยกันนะครับเราจะมีเวลาให้หนึ่งนาทีในชุดแต่ละชุดเนี่ยจะมีเสื้อผ้ามีหมวกมีเครื่องแต่งกายต่างๆ
ครับ
ก๊อตก็ดูว่าเสื้อแบบไหนที่เราอยากจะใส่รองเท้าหรือว่าห่วงยางแบบไหนที่เราอยากจะได้ริชชี่ก็เช่นเดียวกันครับเลือกในแบบที่เราต้องการที่สุดมีเวลาให้คนละหนึ่งนาทีเลือกกันได้เลยแล้วห้ามแอบดูกันด้วยครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับผม
โอ โอเคครับ
อุปกรณ์เสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างที่เราเตรียมมาวันนี้เนี่ยเป็นธีม summer นะฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้ดูเหมือนว่าทั้งคู่น่าจะเลือกกันเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อ่ะส่วนที่เราเลือกทิ้งเก็บเข้าไปในเกตได้เลยครับ เก็บเข้าไปเลยนะครับและตอนนี้คุณผู้ชมครับหมดเวลาแล้วนะครับเป็นไงครับต้องถามก่อนว่ามั่นใจไหมว่าสิ่งที่เราเลือกเนี่ยฝั่งตรงข้ามจะทายถูกถามริชชี่ก่อนดีกว่าคิดว่าพี่ก๊อตจะทายถูกไหมครับ
อืมไม่ค่อยแน่ใจค่ะ
เดี๋ยวคุณไม่มั่นใจแต่แรกแล้วเหรอฮะทำไมทำไมถึงไม่ค่อยมั่นใจในตัวก๊อตเขาล่ะครับ
อืม อ่าทำไมทำไม
ปกติเลือกไม่ค่อยถูกใจเหรอครับ
เพราะว่าหนูเป็นคนแบบ
อะไรก็ได้
แล้วแต่ช่วงใจอะไรก็ใช่ค่ะ
เดาใจยาก
เดาใจยากแล้วก็อะไรก็ได้ใช่เปล่า
ไม่ได้แบบ
อืม
เออแต่ผมมามั่นใจ
มั่นใจว่าเขาจะเลือกคุณถูก
ใช่
ผมบอกได้เลยว่าวันนี้ถ้าเลือกกันผิดเนี่ย <laughs> ไม่สนุกแน่นอนนะครับผมเอาละครับตอนนี้ผมจะให้เวลานะครับเลือกของหกชิ้นให้อีกฝ่ายหนึ่ง
ครับผม
และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งที่เขาเลือกเนี่ยจะเหมือนกับที่เราเลือกให้ตัวเองหรือเปล่า
อ่าโอเค
อ่านะครับเริ่มต้นจากริชชี่ก่อนเลยดีกว่าริชชี่พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับผม
ไป
สิ่งที่จะให้ริชชี่ได้เลือกก่อนนะครับอย่างแรกก็คือหมวกครับผมจริงๆไม่น่ายากนะ ริชชี่ยากไหมการเลือกหมวก
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากนะอ่ะแล้วก็อีกอย่างก็คือกระเป๋าด้วยถูกต้อง อ่ะมาด้านนี้เลยเดี๋ยวพี่วางไว้ให้นะครับพี่ถามหน่อยอ่ะริชชี่เชิญด้านนี้
ขอบคุณ
ยังหมวกใบนี้ทำไมถึงคิดว่าน่าจะเหมาะกับก๊อตหรือว่าทำไมถึงคิดว่าก๊อตเขาจะชอบใบนี้
คิดว่าเป็นอันนี้เพราะเขาไม่ชอบอะไรลายเยอะๆค่ะ
ไม่ชอบลายเยอะๆอย่าเพิ่งเฉลยนะคุณก๊อตอย่าเพิ่งเฉลยนะโอเคนี่คือสาเหตุที่เลือกหมวกใบนี้นะครับ
อ๋อ โอ้
แล้วก็และกระเป๋าใบนี้ล่ะทำไมถึงคิดว่าใบนี้ก๊อตเขาจะชอบ
เอ่อเพราะว่า แบบดูจากในช้อยส์อันนี้ดูแบบน่าจะใกล้เคียงใช่ค่ะ
น่าจะเหมาะสุดโอเคนะครับเลือกมาแล้วสองชิ้นนะฮะคุณผู้ชมครับยังเหลืออีกสองชิ้นตอนนี้ริชชี่จะต้องเลือกเสื้อคลุมและห่วงยางให้กับก๊อตครับเชิญเลยครับ เลือกดีๆนะเสื้อสองตัวเลยเลือกดีๆนะโอเคอ่ะพี่ถือให้ก่อน
ขอบคุณค่ะ เอ้ย
โอ้เลือกห่วงยางใบล่างด้วยนะครับเริ่มจากห่วงยางก่อนเลยมีสีชมพูก็ดูสีสันมันก็สดใสดีทำไมถึงเลือกออกมาเป็นลายแบบนกฟลามิงโก้เนี่ยฮะ
เพราะว่า สีฟ้าน่าจะเหมาะกับชุดค่ะ
อ๋อเข้าชุด
ใช่ใช่
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเหมาะกับก๊อตใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เลือกตามใจเขานะคุณมั่นใจหรือเปล่า
เขาเป็นคนแบบเลือกซื้อเลือกอะไรต้องแมทช์กัน
อ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยวผมวางไว้ก่อนอ่ะห่วงยางวางตรงนี้เลยครับริชชี่เชิญริชชี่กลับไปนั่งก่อนได้เลยนะครับ
อ๋อ โอเคครับ มานั่งเร็ว
อ่ะตอนนี้น้องริชชี่เลือกมาแล้วสี่ชิ้นนะครับผมดูแล้วผมบอกได้เลยว่าไม่มีความมั่นใจเลยกับของสี่ชิ้นนี้ตอนนี้ได้เวลาของคุณแล้วครับคุณก๊อตครับ
ครับ โอเคครับมา
คุณอย่าพลาดนะครับไม่งั้นเนี่ยหูก๊อตคุณยืนมาเนี่ยผมเหมือนเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งเลยฮะคุณสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยเก้าสิบครับ
ทำไมถึงสูงขนาดนี้ครับ
กินนมเยอะฮะดื่มนมเยอะมาก
แล้วเด็กๆผมกินนมหมาเลยไหมกินแล้วไม่ขึ้นเหมือนก๊อต
ของพี่อาจจะเป็นนมหมดอายุ
อ่าเป็นไหม
ต้องกินนมให้ไม่หมดอายุแบบผม
ถึงว่ารู้สึกว่ากินนมโรงเรียนแล้วเปรี้ยวตลอดเลยนะครับ
<laughs>
ตอนนี้เสียเวลาก๊อตต้องเลือกแล้ว
ครับผม
อย่างแรกคือเสื้อคลุมก่อน
เสื้อคลุม
เชิญครับ
อ่า
เลือกให้ถูกต้องนะครับจะเลือกแบบไหนที่ริชชี่น่าจะช่อบที่สุด
โอเค นี โอ้ผมมั่นใจมากว่าอันเนี้ยมาถูกทางแน่นอน
เพราะอะไร
เพราะว่ามันเป็นสไตล์ที่เขาใส่ประจำโทนจะประมาณนี้ใส่สบายๆถูกต้องครับอ่า
อ่า ผม ผมชอบความมั่นใจของคุณมากเดี๋ยวผมไปวางไว้ให้ ของชิ้นต่อไปก็จะเป็นรองเท้าครับ
รองเท้าใช่ไหมครับ
รองเท้าครับ
นี่ ก็ประมาณนี้เหมือนกันเพราะว่าเขาใส่อะไรเรียบง่าย
ครับ
นี่ผมว่าคู่นี้แน่น่อน
นี ต่อไปจะเป็นหมวกกับกระเป๋าครับ
โอเคครับ
เชิญด้านนู้นครับคุณกอยครับ อ่า
อันนี้ก็กระเป๋าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเคหมวก
หมวก อ่าเลือกดีๆนะเลือกดีๆนะครับ
อืม
โอเคอ่ะงั้นคุณ present ด้านนู้นก่อนเลย
คือตอนแรกอะผมไม่เห็นใบนี้ตอนแรกผมจะเลือกใบนี้แล้วพอมาเห็นใบนี้ก็รู้สึกว่านี่แหละมันทางของเขา
ครับ อ๋อคือริชชี่แพ้ไข่มุกอย่างเงี้ยเหรอฮะ
เขาชอบอะไรแบบนี้ฮะเป็นเป็นแบบสารอะไรที่เป็นดูแบบธรรมชาติ
เป็นสันสาร อ๋อ งาน ดี ไอ วาย
อ่าอะไรอย่างงี้จะชอบมาก
โอเคโอเค
ถ้าผิดนี่ผมหน้าแหกเลยนะเนี่ย
ไม่ผมก็ว่าน่ามีโอกาสหน้าแหกเหมือนกันนะเพราะว่าหูร้องฮือๆแปลกๆแล้วหมวกใบนี้ล่ะทำไมต้องเป็นหมวกที่ริชชี่น่าจะชอบที่สุด
ครับผม คล้ายๆกันเลยครับคือเขาชอบโทนแบบว่าทำจากธรรมชาติ
อ่า
อะไรสารสารทอๆเนี่ยชอบมาก
มันมีเป็นความเป็นลายแบบคือใส่สบายๆด้วย
เพราะว่าเพราะว่าถ้าไปเลือกใบนั้นเนี่ยอันเนี้ย
ครับ
ก็จะดูเป็นตีกอล์ฟไปหน่อย
ริชชี่จะเป็นแคดดี้ขึ้นมาทันทีเลย
ใช่จะเป็นแคดดี้แต่อันนี้ก็จะดูเป็นแบบแมนๆอ่าเดินป่าไปอาจจะไม่เหมาะเขาอันนี้แหละ
เดินป่าไปหน่อยป่ะ อ่ะดูแล้วจริงๆพี่ก็ว่ามีสิทธิ์เหมือนกันนะอ่ะเพราะฉะนั้นเชิญก๊อตนั่งก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาของที่ก๊อตได้เลือกเนี่ยวางไว้ก่อนโดยที่ตอนนี้เรายังไม่ทราบนะครับว่าของแต่ละชิ้นเนี่ยที่เลือกมาจะถูกหรือเปล่านะครับนะ
ใช่ ครับ โอเค โอเคครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เอาละฮะคุณผู้ชมครับต่อไปที่ก็จะต้องเลือกให้กับริชชี่นะครับ
ครับผม
ห่วงยางครับ
โอ้โห
ตอนนี้เรามีห่วงยางนกฟลามิงโกยักษ์กับห่วงยางโดนัทและก็ห่วงยางแบบนอนเป็นแพ
อ่าอันนี้แล้วกัน นี่ต้องถามไหมครับว่าทำไมถึงชอบ
ผมก็อยากจะทราบครับว่านกฟลามิงโก้เนี่ยน่าจะนั่งสบายหรือแบบแพก็น่าจะสบายนะก๊อตทำไมไม่เลือก
ไม่คือเขาอะชอบกินขนมขนมหวานนี่โดนัทเป็นของที่เขาชอบมากแล้วก็ชอบสีชมพู
ครับ ละ เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรเหมาะกว่าโดนัทอันนี้อีกแล้ว
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นนะฮะให้ริชชี่ลอง test ห่วงยางหน่อยไหมอ๋อไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะ test ตอนนี้ไม่ได้คุณอย่ามาโกงข้อสอบนะฮะคุณก๊อตคุณฉลาดเกมโกงอีกแล้วนะฮะเชิญคุณนั่งเลยฮะคุณก๊อตครับ
โทษครับโทษโทษ
โอเคผมจะวางตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ นี่ก็เป็นของนะคะชุดแรกที่ทั้งสองคนได้เลือกกันไว้นะครับตอนนี้ผมใช้ทั้งคู่เนี่ยแต่งตัวให้กันก่อนละกันและเดี๋ยวค่อยไปเลือกของชิ้นต่อๆไปนะครับเอาเริ่มจากก๊อตแต่งตัวให้กับริชชี่ก่อนเลยดีกว่านะครับเราจะเริ่มจากหมวกแล้วก็เสื้อคลุมก่อนครับ
ครับ อืม โอเคครับ ครับ หมวกกับเสื้อคลุมอ่ะ
อ่ะ หมวกแล้วก็เสื้อคลุมอ่ะลองดูครับ
โอเค นี่
นี
เราจะลอง่ทาบดูนะฮะเราลองยืนไหมฮะ
อ่ายืนดูหน่อยยืนดูหน่อย
ลองยืนนี่ นี่ครับดู
ครับ
ไซส์ตัวก็เท่าเขาเลย
อืมคุณห้ามแสดงอาการนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบนะฮะคุณริชชี่คุณอย่าเพิ่งแสดงอาการนะ
นี่ผมว่า โอเค
อ่าประมาณนี้
นี่ นี่ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวหมวกนะฮะหมวก
โอเค หมวกหมวกหมวก
หมวกก็นี่ ประมาณนี้นะฮะ
ครับ
ตึ๊ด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 เบาๆเบาๆเพราะว่าเมื่อกี้ทำผ่มนานอยู่ฮะ
นี ทำไมพอเอาหมวกสวมลงไปแล้วสีหน้าเราดูเศร้าลงมา
ประมาณนี้
มันเกิดอะไรขึ้นนะ ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เนี่ย
ตอนนี้ผมรู้ว่าใจคุณเริ่มไม่ค่อยดีแล้วริชชี่อาจจะชอบหมวกแบบนักตีกอล์ฟก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะ
มาแนวเขาเรียกว่าฉีก
อ่าฉีกอ่ะฉีกอ่ะโอเคอ่ะตอนนี้ลองดูก่อนนะครับ
อ่ามาฉีก อ่านี่ประมาณนี้ครับน่ารักเหมาะกับเขามาก
โอเค อ่ะเดี๋ยวลองวางไว้ก่อนยังไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่า
โอเค โอเคครับ
ต่อไปนะครับริชชี่
ตาเรา
หมวกกับเสื้อ ลองดูสิครับลองทาบให้ดูหน่อยว่ามันจะเหมาะกับก๊อตขนาดไหน
อืม ขอให้ผลขอให้ผลว่าทำไมถึงเลือกเสื้อลายแบบลายดอก
ใช่ ครับ
เพราะว่าเขาชอบแบบน่าจะชอบฮาวายมากกว่าหลายๆแบบนี้
อ่า
อ๋อน่าจะใส่สบายด้วยมีความเป็นไลฟ์สไตล์เขามากกว่า
คือเคยเห็นใส่บ่อยใช่ไหมล่ะแบบนี้
เขามีเสื้อแบบแนวนี้บ่อย
ครับ
อ่าใช่
ยิ่งพูดเลยมันรู้สึกมันหวานหวานแล้วอยู่แล้วมันเหมือนเป็นคนนอกไงไม่รู้นะฮะอ่ะเสื้อไปแล้วหนึ่งอย่าง
โอเคหมวกหมวกหมวก
หมวกหมวก
หมวก
เออลองลองลองทาบเบาๆใช่ครับเพราะว่ามัน
แล้วคุณเลือกหมวกแบบทรงเดียวกันเลยนะ เออเป็น bucket อะ
ใช่เพราะว่ามันมีเท่านี้ฮะ
เอาดูแล้วน่าจะเหมาะกับเขามากกว่าแต่ใส่แล้วหล่อนะอันเนี้ย
อ่าได้อยู่
แต่การที่ใส่แล้วหล่อเขาไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นสิ่งที่เขาชอบหรือเปล่าใช่ไหม
เอออาจจะไม่ถูกก็ได้
อาจจะไม่ถูกก็ได้นะครับอ่ะ
โอเคครับ
ลองวางไว้ก่อนลองวางไว้ก่อน
เอานั่ง
อ่ะอันนี้คือสิ่งที่เขาเลือกมาแล้วคุณผู้ชมครับเรายังไม่เฉลยนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาเลือกกันถูกหรือเปล่า
ครับผม ครับ
สำหรับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองท่านเนี่ยได้มาลองใจกันต่อกับของชิ้นต่อไปแล้วก็ที่อยู่ด้านหน้าของทั้งสองคนเลยนะครับ
โอเคครับ
ริชชี่ครับริชชี่จะต้องเลือกของต่อไปนี้ก็คือเป็นแว่นครับผม
ครับผมอ่ะ
มีแว่นกันแดดกับแว่นแบบสีชาๆหน่อยคุณคิดว่าแว่นอันไหนน่าจะเหมาะกับก๊อตเขามากกว่ากัน
อันนี้ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยปกติก๊อตเขาเป็นคนชอบใส่แว่นไหมฮะสวมแว่นกันแดดไหม
ชอบชอบค่ะมีแว่นเยอะมากแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ใส่สีดำ
ครับ อ๋อก็จะเข้มๆหน่อย
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีสีแบบไม่ได้แบบชาๆจางๆเขาส่วนใหญ่เขาเป็นทรงไหนแว่นเขาทรงไหน
ก็เป็นทรงแบบแบบคล้ายๆแบบนี้
อย่างนี้แหละ
ไหนลองซิลอง
ใช่
อ่าลองดูลองดูลองดูไม่ใช่ของเราสิ
ลองว่าเข้าไหม ไม่ใช่ไม่ใช่นี่
แม่
โอ้โหนี่ล้อเล่นเลยนะอันเนี้ยได้ได้ได้มาเงียบๆได้ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย ไม่ธรรมดานะ มันต้องอย่างนี้ช่วยพี่ทำงานหน่อยช่วยทำงานเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้ดีแล้วดีแล้วมาถูกทางอยู่
ก่อนต้องใส่ดู มา ใส่อะไรก็ดูดีอะก๊อตอะใช่ไหมหล่อไหมใส่แล้วหล่อไหมลิชี่
รอค่ะ
แล้วฮะ
รอค่ะ
หล่อหั่งกล้วยเลยนะฮะ นะฮะอ่ะโอเคเลือกแว่นอันนี้มาแล้ว
โอเค
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าก๊อตจะชอบหรือเปล่าอ่ะก๊อตตอนนี้คุณจะต้องเลือกนะครับลิปสติกที่มีอยู่ตรงข้างหน้าสองสีนี้สีไหนที่ริชชี่น่าจะชอบมากที่สุด
ครับผม ครับ อ่าสองสีใช่ไหม
ก๊อตเลือกเลยครับ
นี่เลยผมว่าสีนี้แน่นอน
สีนี้เหรอฮะ
ใช่อันนี้ลิปสติกใช่ไหมฮะ
ลิปสติกครับ
ครับผมเหมือนดินน้ำมันนะฮะอ่า
ใช่ใช่ลิปสติกจริง
เพราะว่าเขาชอบสีชมพูใช่เหมาะเขามากแล้วก็
ครับ แต่หวานหวาน
ใช่งั้นขอ test หน่อยได้ไหมฮะ
ค่ะโอเค
เออนะ
ไม่ขัดขืนด้วยนะ
ได้ อ่า
อ่าลองซิ
แล้วแต่นะ
ลองซิ เออลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ
ว่า
คือถ้าผมไม่ลังแขนไว้เนี่ยได้ไปแล้วนะ
ไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอ
คุณยอมให้เขาทาเหรอครับผู้ชายทาลิปสติกเป็นเหรอ
เขาทาเก่งกว่าหนู
เป็นเป็นผมทาเป็นผมทาเป็น
คุณน่าเก่งผมชอบประโยชน์
ใช่
ใช่
ที่ลิชชี่บอกว่าเออก๊อตเขาทาเก่งนะ
ทาเป็นเครื่องสำอางเข้าได้นะครับทาเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแอบคุณแอบ
ฮะ
insert ขายของ tie-in เหรอคุณแอบขายของเหรอ
tie-in ด้วยครับใช่ครับใช่ครับใช่
ใช่ค่ะ
แต่งนิดนึงได้ไหมลองลองแบบนิดนึงนิดนึงผมอยากจะเห็นว่าที่บอกว่า
นิดนึงแต้มเบาๆแต้มเบาๆน่ารักน่ารัก อ่า
แหม่เขาแต่งกันเป็นเนี่ยเขาแต่งเป็นจริงหรือเปล่า
เอางี้
โทษนะฮะผมออกไปจากตรงนี้ก่อนนะฮะเพราะว่ารู้สึกเหมือนเหมือนมันไม่น่าอยู่ตรงนี้
จือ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 
ยื
อืม
แน่โอเคโอเคโอเคประมาณหนึ่ง
อ่าเห็นปะผมบอกแล้วผมทำเป็น
เวลาไปไหนคุณไม่ต้องจ้างช่างแล้วนะคุณเอาก๊อตไปด้วยเนี่ยเขาแต่งให้ได้หมดเลย
ใช่ครับ แน่นอนฮะ
โอเคและนี่คือสีที่คุณก๊อตเขาเลือกไว้นะอ่ะเดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับผมอ่ะตอนนี้กลับมาที่ริชชี่ตอนนี้เรามีสติกเกอร์
นี่ ครับผมนี่
tattoo อยู่สองลาย
ครับผม
เลือกที่ถูกใจก๊อตเขามากที่สุดครับริชชี่
อ่าเลือกเลย
เลือกปุ๊บแปะเข้าไปเลยตรงไหนก็ได้คุณปรึกษาตกลงกันเอาเอง
หน้าผาก
โอเค
หน้าผากที่คุณไม่ต้องไปทำพลาสติกกันเลยฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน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 ล้างยากนะ
แล้วแต่นะแล้วแต่นะ
อ่
อ่า
ผมก็
า
เอาตรง
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาตรงนี้เอาตรงนี้
อืมเอามือมือมืออ่า
อ่ามือดีกว่ามือดีกว่า
มือนี่เป็นไหมเนี่ยเป็นไหม
เป็นค่ะ
โอเค
เด็กๆเคยเล่นไหมริชชี่ไอ้พวกสติ๊กเกอร์น้ำเงี้ย
เล่นค่ะ
ผมทันอยู่นะ
ของผมชอบเป็นดอกกุหลาบนี่ยุคผมเป็นดอกกุหลาบ
อ่า
ทำไมต้อง จับไม้จับมือกันตลอดเวลา อ๋อมันติด tattoo นะมันต้องนิดนึงโอเคโอเคครับ
ใช่ติดแททูครับติดแททู แล้วเราต้องรอนานไหมฮะอันนี้
จริงๆไม่ต้องนานมากนี่นี่เขาเป็นนี่เขาเป็น
แป๊บเดียวค่ะเสร็จแล้ว
อ๋อเดี๋ยวลายมันนี่นะลายมัน
ออกมาหายไปครึ่ง
ค่อยๆค่อยๆแป๊บนึงค่อยๆค่อยๆใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แม่คู่นี้ก็อยู่
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วใช่ไหม
ก็หนุ่งกันหนิงมากเลยนะคุณผู้ชม
มาแล้วนี
น่ี่โอ้โห
โอ้โห ให้คุณผู้ชมดูนิดนึงครับเป็นไง ทำไมถึงเลือกลายนี้ให้ก๊อต
เพราะว่าหนูชอบท้องฟ้าก้อนเมฆค่ะแล้วก็ดูมันสดใสดี
มีดอกไม้ด้วย
อ๋อ
อืม
เหมือนรู้ใจกันตลอดนะ คือพูดตรงนี้เหมือนรู้ใจกันแต่ผมไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเฉลยมาจะรู้ใจกันหรือเปล่า
ครับ ครับผม ใช่ครับ อันนี้ลุ้นอยู่ฮะ
โอเคเลือกกันเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมตอนนี้นะครับถึงเวลาเฉลยกันแล้วนะครับ
ครับ
ขอให้ทั้งคู่เนี่ยหยิบแผ่นป้ายออกมาดูแล้วเฉลยไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมให้สัญญาแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดกันทีละอย่างนะครับ
โอเคครับ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับของอย่างแรกเรามาดูกันว่าจะเลือกได้ถูกต้องหรือเปล่าหมวกครับผม
เออ
ถูกต้อง ของชิ้นต่อไปนะครับเสื้อคลุมครับผม
เฮ้ยถูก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 
ถูกถูกอีกแล้วครับสองข้อสองคะแนนกันไปแล้วนะครับของชิ้นต่อไปครับ
ครับผม
กระเป๋าครับ
นี่ค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
โอ้ยถูกด้วยเหรอ
คุณก๊อตคุณเกิดไปแล้วนะถ้าคุณหยิบสีฟ้านี่คุณพลาดเลยนะ
ใช่ใช่ผมไม่เห็นใบนี้ตอนแรกตอนแรกผมจะเอาสีฟ้าแล้วแล้วเห็นใบนี้อ๋อรอดละใช่แน่
ดีว่าคุณเห็นอันนี้ก่อน สุดยอด ไปของชิ้นที่สี่ต่อไปเลยดีกว่าห่วงยางครับผม ถูกถูกทั้งคู่
ๆถูกไหม อ่า
มาที่ของชิ้นต่อไปชิ้นที่ห้า แว่นและรองเท้าครับเปิดแผ่นป้ายครับ <laughs> เอาเลยครับตอนนี้ริชชี่ตอบถูกต้องนะครับไหนเอาให้ดูเฉลยก่อน
เดี๋ยวก่อน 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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ก่อนครับก่อนครับ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
ยังไงฮะยังไงครับเนี่ยฮะ
ปก
ยังไงฮะคุณไม่ได้เลือกมานะฮะคุณก๊อตคุณไม่ต้องอธิบายกับผมอธิบายกับเขาครับ ทำไมคุณไม่เลือกชิ้นนี้คุณไม่เลือกชิ้นนู้นทำไมครับ
ไม่คือตอนแรกปกติแล้วอ่ะเขาจะไม่ค่อยใส่อะไรแบบเป็น
ลายลายเยอะ
ลายลายเยอะ
เพราะเมื่อกี้ก๊อตบอกว่าชอบเรียบๆใช่ไหม
คือใส่ลายลายแต่จะไม่เนี่ย detail detail อย่างงี้เขาไม่ค่อยใส่
อ่า
ถ้าไม่ใส่
วันนี้อยากใส่
มันน่ารัก
ปกติก็จะชอบใส่เรียบๆค่ะแต่
อ่า
อ่า
ว่าแบบลองเลือกดู
เดี๋ยวเดี๋ยวคือวันปกติก็ควรจะเอาอันนั้นแหละแต่วันนี้อยากท้าทาย
ใช่ ใช่
อยากท้าทายเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับริชชี่นำไปนะครับห้าต่อสี่ข้อสุดท้ายคุณต้องตีตื้นมาให้ได้
อ่า ครับผม ได้เลยครับ
ของชิ้นต่อไปจะเป็นแทททูและลิปสติกนะครับ ถ้าคุณพลาดไปเนี่ยคุณจะถูกมองว่าคุณไม่ใส่ใจ
อืม
คุณไม่สนใจเขากลับไปคุณต้องโดนลงโทษนะครับ
ยาวแน่
<laughs> พร้อมแล้วเปิดแผ่นป้ายครับ
สีอะไรอ่ะสีชมพูป่ะ
และสีนี้
ถูกค่ะ
อ่าโอเค
ถูกต้องครั บโอเคโอเค
อ่า
ก็ถือว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณกรณ์ก็พลาดไปแค่ข้อเดียวคือจริงอย่าเรียกว่าพลาดเลยคือเขาเล่นแง่คุณ
ครับ ใช่เขาแกล้งผมใช่เขาชอบแกล้ง
เขาแกล้งคุณ เขาชอบแกล้งจริงๆเนี่ยได้สี่ข้อขึ้นเนี่ยผมถือว่ารู้ใจกันมากแล้วนะครับ
อ่า
และสำหรับภารกิจนี้น้องริชชี่เป็นผู้ชนะครับผ
เย
ม
้
รู้ใจอีกฝ่ายได้ดีมากๆนะครับ
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티.